สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องตาหมานสเต็ปแตกทุกคนนะครับ วิเคราะห์บอลผ่าน YouTube ของแท้ต้องช่องตาหมานสเต็ปแตกเท่านั้นนะครับ ย้ำนะครับ วิเคราะห์บอลผ่าน YouTube ของแท้ต้องช่องตาหมานสเต็ปแตกเท่านั้นนะครับ ทีเด็ดฟุตบอล 7 คู่ครับที่นำมาเสิร์ฟทุกๆวันนะครับ เรามีข้อมูลสดๆ ใหม่ๆ อัปเดตทุกๆวันนะครับ ไม่เชื่อลองมาพิสูจน์ด้วยตัวเองได้เลยนะครับ คู่ที่ตาหมานหยิบยกมามีเปอร์เซ็นต์เข้าสูงแน่นอนครับ วันนี้ครับวันศุกร์ที่ 4 เมษายน 2568 ครับฟุตบอลค่อนข้างน้อยครับตาหมานก็จะหยิบยกคู่ที่พวกเรารู้จักกันนะครับนำมาเพื่อเป็นข้อมูลให้กับทุกๆคนนะครับ วันนี้นะครับก็จะไปที่บุนเดสลีกาครับกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับแล้วก็ทางลาลิก้าสเปนครับลีกใหญ่ๆมากันครบครับแต่ว่าเป็นทีมเล็กๆครับวันนี้ แต่ก่อนที่จะไปฟังข้อมูลเชิงลึกนะครับแล้วก็ทัศนะต่างๆนะครับวันนี้ตาหมานมีกลุ่มดีๆมาแนะนำครับเป็นกลุ่มฟุตบอลของตาหมานเองนะครับในกลุ่มนะครับก็จะมีฟุตบอลชุดโครงการครับฟุตบอลสดฟุตบอลเดี่ยวครับแจกทั้งวันนะครับเรามีเสิร์ฟทั้งวันนะครับหน้าช่องนั้นเป็นแค่น้ำจิ้มนะครับแต่ของแท้อยู่ที่ในกลุ่มนะครับบอลสดพากันแตกยับๆเลยครับและที่สำคัญนะครับก็ยังมีตัวทีเด็ดนะครับตัว VIP ครับตัวชัวร์ครับตัวนี้ครับมีโอกาสเปอร์เซ็นต์เข้าสูงแน่นอนครับมีแจกเฉพาะในกลุ่มเท่านั้นนะครับถ้าใครอยากได้นะครับต้องเข้ามาร่วมกลุ่มของตาหมานนะครับและก็ยังมีการประกันบอลตายให้ด้วยนะครับถ้าบอลตัว VIP ครับที่ตาหมานให้ไปนะครับไม่สามารถทำเงินได้รุ่งเช้ามาสามารถเคลมเงินคืนได้เลยครับและในกลุ่มนะครับยังมีกิจกรรมดีๆครับมีเสื้อสวยๆครับเสื้อฟุตบอลครับคอยแจกให้สมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับเอาไปใส่เชียร์ทีมที่ตัวเองรักได้เลยนะครับกลุ่มของตาหมานะครับเข้ามาได้ฟรีเลยครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าท่านใดสนใจเข้าร่วมกลุ่มของตาหมานะครับให้ดูที่แอดไลน์นะครับที่ตาหมานปักหมุดไว้ใต้วิดีโอนะครับให้คลิกเข้ามาเลยครับแอดเข้ามาครับมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราครับแล้วก็อิ่มหนำสำราญไปด้วยกันนะครับและอย่าลืมนะครับบอกต่อเพื่อนๆด้วยนะครับให้ติดตามช่องของตาหมานสเต็ปแตกเอาไว้นะครับจะได้ไม่พลาดทีเด็ดฟุตบอล7คู่ทุกๆวันนะครับที่ตาหมานนำมาเสริมนะครับวันนี้ครับเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเริ่มที่เกมคู่แรกเลยแล้วกันนะครับ เกมคู่แรกนะครับไปที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นเกมระหว่างเอาส์บวกครับเปิดบ้านรับการมาเยือนจ่าฝูงอย่างบาเยิร์นมิวนิกนะครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา 1:30 ครับ ดูตารางคะแนนกันก่อนครับทีมเจ้าบ้านครับอย่างเอาส์บวกครับตอนนี้อยู่อันดับที่8ครับแข่งไป27นัดมีอยู่39แต้มครับชนะ10เสมอ9แล้วก็แพ้ไป8ครับส่วนบาเยิร์นครับอยู่นำเป็นจ่าฝูงตอนนี้รั้งอันดับที่1อยู่ครับแข่งไป27นัดมีอยู่65คะแนนครับชนะ20เสมอ5แล้วก็แพ้2เท่านั้นครับเรียกได้ว่าบาเยิร์นมิวนิกขี่เต็มๆครับวันนี้ครับดูดีกว่าเยอะครับ ส่วนเฮดเวย์ที่เคยเจอกันมา5เกมหลังสุดนะครับเป็นบาเยิร์นชนะได้5เลยครับไม่มีการที่เอาบวกจะชนะได้แล้วก็เสมอได้เลยครับเกมล่าสุดก็เล่นกันในเลกแรกครับในลีกครับเป็นบาเยิร์นมิวนิกครับเปิดบ้านชนะไปได้3-0เก็บ3แต้มแรกไปได้ก่อนนะครับ ส่วนฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้านอย่างเอาส์บวกนะครับ5เกมหลังสุดพวกเขาชนะได้3ครับแล้วก็เสมอ2ครับเรียกได้ว่าฟอร์มดีสุดๆครับไม่มีแพ้แต่เกมล่าสุดนั้นก็สะดุดเสมอครับออกไปเยือนฮอฟเฟนไฮม์ครับเสมอไป 1-1 ก็ทำให้ได้แค่แบ่งแต้มกันไปคนละ1แต้มนะครับแล้วก็แยกย้ายกลับบ้านกันไปครับส่วนทีมเยือนอย่างบาเยิร์นมิวนิกครับจ่าฝูงตอนนี้ครับ5เกมหลังสุดพวกเขาชนะไป3ครับเสมอ1แพ้1ครับเรียกได้ว่าฟอร์มดีสุดๆครับเกมล่าสุดครับก็เปิดบ้านเอาชนะซังเปาลีไปได้3-2ครับยังนำเป็นจ่าฝูงยาวๆครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิกครับ ส่วนตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าลงสนามครับมาที่เจ้าบ้านอย่างเอาส์บวกนะครับวันนี้ผู้รักษาประตูก็จะเป็นเดแมนนะครับแล้วก็เซนเตอร์แบ็ก3คนจะประกอบด้วยมิชิม่าครับแล้วก็มีเซซิงเกอร์ครับยืนเป็นแนวรับให้นะครับส่วนแดนกลางวันนี้ใช้เป็นโลซินค่าครับยืนคู่กับโอเกกาครับ วิงซ้ายนี่ใช้เป็นโกโลลิสครับวิงขวาใช้เป็นวูฟครับส่วนแดนบนครับสามประสานครับมีครูเด้ครับยืนคู่กับเจนเซ่นแล้วหน้าเป้านี้ใช้เป็นเทียสครับกองหน้าตัวเก่งของทีมครับสำหรับเอาบวกครับ ส่วนทีมเยือนครับอย่างบาเยิร์นมิวนิคครับวันนี้ประกอบด้วยผู้รักษาประตูใช้เป็นอูบิกครับแบ็คขวาใช้เป็นไรเมอร์ครับแบ็คซ้ายใช้เป็นเกเรโลเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นไดเออร์ยืนคู่กับคิมมินแจครับส่วนแดนกลาง2คนวันนี้ใช้ตัวหลักอย่างคิมมิชครับแล้วก็กอเลสกาปีกซ้ายใช้เป็นซาเน่ครับปีกขวาใช้เป็นโอลิเซ่หน้าต่ำใช้เป็นมุสเซียล่าครับและหน้าเป้าใช้เป็นศูนย์หน้าทีมชาติอังกฤษอย่างแฮร์รี่เคนครับดาวซัลโวของทีมครับตอนนี้ซัดไป 22 ประตูแล้วครับฤดูกาลนี้ครับ ส่วนแฮนดิแคปเกมคู่นี้ครับเปิดมาเป็นบาเยิร์นมิวนิคครับเป็นต่ออยู่ที่ 1.25 นะครับมองดูแล้วครับบาเยิร์นมิวนิกช่วงนี้ครับชนะก็ชนะไม่ขาดครับเกมก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเกมรุกก็ฝืดๆนะครับเกมนี้ครับตาหมานมองว่าเอาส์บวกครับที่ได้เปรียบจากการเล่นในบ้านครับจะดูดีกว่าครับและได้เปรียบจากเสียงเชียร์ของแฟนบอลตัวเองทำให้นักเตะของตัวเองวิ่งลืมหูลืมตาแน่นอนครับเกมนี้ครับตาหมานแนะนำเชียร์ไปทางเอาส์บวกเจ้าบ้านกว่าครับลองมาเลยครับ 1.25 ครับมาแน่นอนครับอย่างน้อยไม่แพ้ครับเกมนี้ครับให้เชียร์ไปทางสกอร์สูงครับเพราะคาดว่าจะยิงกันเยอะครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับเอาส์บวกครับ มาดูเกมคู่ถัดไปนะครับไปที่กันโชเซเรียอากันบ้างนะครับในเกมระหว่างเจนัวครับเปิดบ้านรับการมาเยือนอูดิเนเซ่ครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา 01:45 น.ครับ ดูตารางคะแนนกันก่อนครับเจ้าบ้านอย่างเจนัวครับตอนนี้อยู่อันดับที่12ครับแข่งไป30นัดมีอยู่35แต้มครับชนะ8เสมอ11แล้วก็แพ้ไป11ครับส่วนอูดิเนเซ่ครับตอนนี้อยู่อันดับที่10ครับผู้มาเยือนแข่งไป30นัดครับมีอยู่40แต้มครับชนะ11แล้วก็เสมอ7แพ้12ครับเรียกได้ว่าอันดับตารางคะแนนนั้นก็เป็นอูดิเนเซ่ทีมเยือนที่ดูดีกว่านะครับเพราะตอนนี้อยู่อันดับที่10ครับ ส่วน head to head ที่เคยเจอกัน5เกมหลังสุดนะครับเป็นเจนัวครับเอาชนะไปได้2ครับแล้วก็อูดิเนเซ่ไม่เคยชนะได้เลยครับและอีก3เกมก็เสมอกันไปครับส่วนเกมล่าสุดที่เคยเจอกันก็เจอกันในเลกแรกนะครับเป็นเจนัวครับบุกไปชนะอูดิเนเซ่ได้ถึงบ้าน2-0ครับทำให้เก็บ3แต้มในเลกแรกได้ก่อนนะครับสำหรับเจนัวครับ ส่วนฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับมาที่เจ้าบ้านครับ5เกมหลังสุดพวกเขาชนะได้1เท่านั้นครับแล้วก็แพ้ไป2เสมอ2ฟอร์มถือว่าไม่ค่อยดีนะครับส่วนเกมล่าสุดครับก็บุกไปเยือนยูเวนตุสครับก็พ่ายมา1-0ครับทำให้ไม่มีแต้มติดไม้ติดมือกลับบ้านครับสำหรับเจนัวครับส่วนทีมเยือนอย่างอูดิเนเซ่ครับ5เกมหลังสุดพวกเขาชนะได้2ครับแล้วก็เสมอ1แพ้2ครับเรียกได้ว่า3เกมหลังสุดนี้ไม่เคยชนะได้เลยครับเกมล่าสุดก็บุกไปเยือนอินเตอร์มิลานครับก็พ่ายท่าแพ้มาก็เหมือนกันแล้วครับ2-1ทำให้ไม่มีแต้มเช่นกันครับสำหรับอูดิเนเซ่ผู้มาเยือนครับ ส่วนตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าลงสนามครับสำหรับเจ้าบ้านครับเจนัวครับวันนี้ผู้รักษาประตูใช้เป็นแรลลี่ครับแบ็คขวาใช้เป็นซาบาลี่ครับแบ็คซ้ายใช้เป็นมูเซโรครับเซนเตอร์ตัวกลางใช้เป็นวัสเกสยืนคู่กับเดวินเชอร์ครับกองกลาง2คนใช้เป็นเฟรนดูฟครับยืนคู่กับโอนาน่าปีกซ้ายใช้เป็นมิเลตติครับปีกขวาใช้เป็นซาโนลี่หน้าต่ำนี้ใช้เป็นมัสซินี่ครับหน้าเป้าใช้เป็นปีนามอนติครับกองหน้าตัวเก่งของทีมครับดาวซันโวที่ซัดไป8ประตูครับฤดูกาลนี้ครับสำหรับเจนัวเจ้าบ้านครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างอูดิเนเซ่ครับประกอบด้วยผู้รักษาประตูครับโอเยเก้ครับแล้วก็เซนเตอร์แบ็ก3คนครับใช้เป็นคริสเตียนเซนครับยืนคู่กับโซเลตแล้วก็มีบีจอยอีก1คนครับวิงขวาใช้เป็นอีเซบูครับวิงซ้ายใช้เป็นกามาล่าแล้วก็ตัวกลางแดนกลางครับมีแอตตาครับยืนคู่กับคลาสรอมแล้วก็มีโรฟลิกครับหน้าต่ำวันนี้ใช้เป็นเอ็กเกอร์แคมป์ครับหน้าเป้าใช้เป็นลูก้าครับดาวซัลโวของทีมที่ซัดไป10ประตูครับฤดูกาลนี้ครับโอ้โหฟอร์มดีสุดๆครับ ส่วนแฮนดิแคปครับเกมคู่นี้เปิดมาครับเป็นเจนัวเจ้าบ้านครับเป็นต่ออยู่ที่ 0.25 ครับเกมนี้ครับตะหมานมองว่าเจนัวนั้นอยู่อันดับต่ำกว่าแล้วก็ผลงานช่วงหลังนั้นก็ไม่ค่อยดีครับเทียบกันก็พอๆกันกับอูดิเนเซ่แหละครับแต่วันนี้ครับเชื่อว่าอูดิเนเซ่จะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับเกมนี้ครับแนะนำเชียร์ไปทางอูดิเนเซ่กว่าครับอยู่รอดปลอดภัยแน่นอนครับลองไปเลยครับ 0.25 ครับไปที่สกอร์0ครับคาดว่าจะยิงกันเยอะครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับอูดิเนเซ่ครับ ส่วนเกมคู่ถัดไปนะครับเป็นเกมลาลิก้าสเปนกันบ้างนะครับเป็นเกมระหว่างราโยบาเยกาโน่ครับเปิดบ้านรับการเยือนเอสปันยอนครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา 2:00 ตรงครับ มาดูตารางคะแนนกันก่อนครับเจ้าบ้านอย่างราโยบาเยกาโน่ครับตอนนี้อยู่อันดับที่7ครับแข่งไป29นัดมีอยู่40แต้มครับชนะ10เสมอ10แล้วก็แพ้9เท่านั้นครับส่วนทีมเยือนอย่างเอสปันยอนครับตอนนี้อยู่อันดับที่16ครับแข่งไป28เกมมีอยู่29แต้มครับชนะ7เสมอ8แล้วก็แพ้ไป13เกมครับดูจากตารางคะแนนแล้วก็เป็นราโยบาเยกาโน่ครับที่ดูดีกว่าครับเพราะว่าปีนี้ฤดูกาลนี้ครับผลงานดีเหลือเกินครับ ส่วน head to head ที่เคยเจอกันมา5เกมหลังสุดนะครับเป็นราโยชนะไปได้3ครับแล้วก็เอสปันยอนชนะได้2ไม่เคยเสมอกันครับเกมคู่นี้ครับแต่เกมล่าสุดครับที่เคยเจอกันก็เป็นเอสปันยอนครับเปิดบ้านเอาชนะไปได้2-1ครับในเกมเลกแรกนะครับเป็นเอสปันยอนครับที่เก็บ3คะแนนไปได้ก่อนนะครับในเกมเลกแรกในลีกของลาลิก้าครับส่วนฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้านนะครับ5เกมหลังสุดเขาชนะได้1ครับแพ้2เสมอ2ครับเรียกได้ว่าฟอร์มไม่ค่อยดีครับแต่เกมล่าสุดก็ปลดล็อกได้ครับบุกไปเยือนอาวาเลสครับจะชนะมาได้2-0ครับทำให้เก็บ3แต้มและเพิ่มความมั่นใจได้แน่นอนครับสำหรับราโยบายากาโน่ครับเจ้าบ้านครับส่วนทีมเยือนอย่างเอสปันยอนนะครับ5เกมหลังสุดก็ชนะได้1เช่นกันนะครับเสมอ3แล้วก็แพ้1ครับเรียกได้ว่าฟอร์มก็พอกันเลยครับเท่าๆกันเลยส่วนเกมล่าสุดนั้นก็เปิดบ้านเอาเสมอกับแอตเลติโกมาดริดไปได้1-1ครับก็ทำได้แค่แบ่งแต้มกันไปคนละ1แต้มครับแล้วก็แยกย้ายกลับบ้านครับเกมนั้นครับส่วนตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามครับของฝั่งเจ้าบ้านครับผู้รักษาประตูใช้เป็นบาตาล่าครับแล้วก็แบ็คขวาใช้เป็นราตุยครับแบ็คซ้ายใช้เป็นชาวาเลียครับเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นเฟอร์นันเดสยืนคู่กับเฮอร์นันเดสครับแดนกลาง2คนใช้เป็นโรเปสยืนคู่กับสกิสครับปีกขวาใช้เป็นเดโฟรโตสครับปีกซ้ายใช้เป็นกาเซียหน้าต่ำนี้ใช้เป็นเทรโจครับส่วนหน้าเป้าใช้เป็นเอนเตกาครับของหน้าตัวหลักของทีมเขาซัดไป3ประตูครับ ส่วนทีมเยือนครับประกอบด้วยผู้รักษาประตูครับเป็นกาเซียครับแบ็คขวาใช้เป็นฮิลารี่ครับแบ็คซ้ายใช้เป็นโรมิโอครับเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นคาเบล่าครับยืนคู่กับคัมบูล่าครับปีกขวาใช้เป็นคาราเลสครับปีกซ้ายใช้เป็นปัวโดของกลาง2คนใช้เป็นโรซาโนยืนคู่กับกอนซาเลสครับส่วนหน้าเป้า2คนใช้เป็นเฟอร์นันเดสยืนคู่กับคราวครับโอ้โหที่ซัดไป1ประตูครับฤดูกาลนี้ครับ ส่วนแฮนดิแคปครับเกมคู่นี้เปิดมาเป็นเจ้าบ้านครับอย่างราโยบาเยกาโน่ครับเป็นต่ออยู่ที่ 0.75 นะครับเกมนี้ครับตาหมานมองว่าเอสปันยอนครับเป็นทีมที่ไม่หมูนะครับออกมาเล่นนอกบ้านได้แข็งแกร่งมากๆนะครับถ้าเล่นในบ้านนี้ไม่ค่อยแข็งแกร่งเท่าไหร่ครับสำหรับเอสปันยอนแต่เกมนี้ครับบุกมาเยือนราโยบาเยกาโน่ที่ผลงานไม่ค่อยดีครับเกมนี้แนะนำเชียร์ไปทางเอสปันยอนดีกว่าครับลองมาเลยครับ 0.75 ครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับเอสปันยอนครับไปที่สกอร์ต่ำนะครับ คู่ต่อไปนะครับไปที่ลีกเอิงฝรั่งเศสกันบ้างครับเป็นเกมระหว่างนีสครับเปิดบ้านรับการมาเยือนน็องครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา 01:45 น.ครับ มาดูตารางคะแนนกันก่อนครับเจ้าบ้านครับอย่างนีสครับตอนนี้อยู่อันดับที่4ครับแข่งไป27นัดมีอยู่47แต้มครับชนะ13เสมอ8แล้วก็แพ้ไป6ครับส่วนทีมเยือนอย่างน็องครับตอนนี้อยู่อันดับที่13ครับแข่งไป27นัดมีอยู่27แต้มครับชนะ6แล้วก็เสมอ9แล้วก็แพ้ไป12ครับเรียกได้ว่าฟอร์มช่วงหลังนั้นเป็นนีสครับที่ดูดีกว่าและอันดับตารางคะแนนก็เป็นนีสที่ดูดีกว่านะครับ ส่วน5นัดหลังสุดที่เคยเจอกันมาครับ Head to Head ครับเป็นฝั่งน็องครับที่เอาชนะไปได้2ครับแล้วก็เสมอไป3เกมครับซึ่งเจอกันมานีสไม่เคยเอาชนะน็องได้เลยนะครับเกมล่าสุดที่เคยเจอกันในเกมเลกแรกก็เป็นน็องครับเปิดบ้านเสมอนีสไป 1-1 ครับก็แบ่งแต้มกันไปคนละ1แต้มเขาในเกมเลกแรกครับ ส่วนฟอร์มการเล่น5นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านครับ5เกมหลังสุดเขาชนะได้2ครับแพ้2เสมอ1ครับเรียกได้ว่า3เกมหลังนี้เก็บชัยชนะไม่เจอเลยครับเกมล่าสุดนีสก็บุกไปเยือนโมนาโกครับก็แพ้ไป2-1ครับทำให้พลาดแต้มอย่างน่าเสียดายครับสำหรับนีสเจ้าบ้านครับส่วนน็องนะครับ5เกมหลังสุดก็ชนะได้2ครับแล้วก็แพ้ไป3ครับฟอร์มก็คือลงๆครับลุ่มๆดอนๆครับเกมล่าสุดก็บุกไปเยือนเลออาฟครับแพ้ไป3-2ก็ไม่มีแต้มติดไม้ติดมือเช่นกันครับสำหรับทีมเยือนอย่างน็องครับ ส่วนตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าลงสนามครับสำหรับเจ้าบ้านนะครับผู้รักษาประตูประกอบด้วยบักก้าครับแล้วก็มีดันเต้ครับยืนคุมแนวหลังให้นะครับส่วนแดนกลาง2คนครับใช้เป็นโรซิลิโอครับยืนคู่กับซานติมาเรียครับวิงซ้ายใช้เป็นแอดดี้ครับวิงขวาใช้เป็นครูสครับส่วนแดนหน้า3คนครับประกอบด้วยเกอร์เซ่นครับยืนคู่กับโบกาดครับส่วนหน้าเป้าใช้เป็นโชครับที่ซัดไป3ประตูครับวันนี้ครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนครับประกอบด้วยผู้รักษาประตูครับใช้เป็นโรเปสครับแบ็คขวาใช้เป็นอาเมียนครับแล้วก็แบ็คซ้ายใช้เป็นคอสซ่าครับส่วนเซนเตอร์แบ็คครับใช้เป็นโปรอสครับยืนคู่กับซอลครับแดนกลาง3คนประกอบด้วยอากุสโตครับแล้วก็มีชิวิล่าครับแล้วก็มีลาเปเนนครับอีก1คนครับปีกซ้ายครับใช้เป็นโซโลมอนครับปีกขวาใช้เป็นอาเบไลครับหน้าเป้าใช้เป็นโมฮัมเหม็ดครับที่ซัดไป4ประตูครับฤดูกาลนี้ครับ ส่วนแฮนดิแคปครับเกมคู่นี้เปิดมาครับเป็นเจ้าบ้านอย่างนีสครับเป็นต่ออยู่ที่1ช่วงตัวนะครับเกมนี้ครับตาหมาไม่ต้องไปมองไหนไกลนะครับนีสเวลาเล่นในบ้านนี้แข็งแกร่งสุดๆครับใครที่จะมาแบ่งแต้มมาจากเขานี่ยากมากๆครับเกมนี้แนะนำให้เชียร์ไปทางนีสเลยครับและเพราะได้เปรียบจากการเล่นในบ้านครับแล้วก็เสียงเชียร์ของแฟนบอลเขาจะทำให้นักเตะเขาวิ่งไม่ลืมหูลืมตาแน่นอนครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าต่อไปเลยครับนีสครับ 1.0 ครับไปที่สกอร์ต่ำครับคาดว่าจะยิงกันน้อยครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับนีสครับ ส่วนเกมคู่ถัดไปนะครับข้ามไปที่ลีกของเนเธอร์แลนด์กันบ้างครับเป็นเกมระหว่างฮีเลนวีนครับเปิดบ้านรับการมาเยือนวิลเลียมทเวครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา 01:00 ตรงครับ มาดูอันดับตารางคะแนนกันก่อนครับเจ้าบ้านอย่างฮีเลนวีนครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 11 ครับแข่งไป 27 นัดมีอยู่ 31 แต้มครับชนะ 8 เสมอ 7 แล้วก็แพ้ไป 12 ครับส่วนทีมเยือนอย่างวิลเลียมทเวครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 16 ครับแข่งไป 27 เกมมีอยู่ 24 แต้มครับชนะ 6 เสมอ 6 แล้วก็แพ้ไป 15 ครับฮีเลนวีนนั้นดูดีกว่านะครับในอันดับตารางคะแนนครับเพราะว่าฟอร์มช่วงหลังนี้ดีกว่าเห็นๆเลยครับสำหรับฮีเลนวีนครับ ส่วน head to head ที่เคยเจอกันมา 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นเจ้าบ้านอย่างฮีเลนวีนครับชนะไป 3 ครับแล้วก็วิลเลียมทเวชนะไป 1 ครับและอีก 1 เกมก็เสมอกันไปครับเกมล่าสุดครับที่เล่นกันในลีกนะครับก็เป็นฮีเลนวีนครับบุกไปเยือนวิลเลียมทเวครับก็เก็บชนะมาได้ก่อน2-1ครับในเกมเลกแรกก็เก็บ 3 แต้มไปได้ก่อนครับสำหรับฮีเลนวีนครับ ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง2ทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้านนะครับ5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะได้ 1 ครับแล้วก็เสมอ 2 แพ้ 2 ครับเรียกว่าฟอร์มช่วงหลังนั้นไม่ค่อยดีเอาซะเลยครับสำหรับฮีเลนวีนเจ้าบ้านครับเกมล่าสุดก็บุกไปเยือนอูเชคครับแพ้ไป 2-0 ครับทำให้ไม่มีแต้มกลับบ้านครับสำหรับฮีเลนวีนส่วนทีมเยือนอย่างวิลเลียมทเวครับเน่าสุดๆจริงๆครับฟอร์ม 5 นัดหลังสุดครับพวกเขาแพ้อย่างเดียวเลยครับไม่มีเสมอไม่มีชนะครับเรียกว่าฟอร์มเน่าสุดๆฟอร์มรูดสุดๆครับห่วยแตกมากๆเกมล่าสุดก็เปิดบ้านแพ้ให้กับอเมเล่ไป 2-0 ครับไม่มีแต้มยาวเลยครับสำหรับวิลเลียมทเวครับฟอร์มเน่าสุดๆครับตอนนี้ครับ ส่วนตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามก็ของทางเจ้าบ้านครับผู้รักษาประตูใช้เป็นน็อปเพิร์ดครับแบ็คขวาใช้เป็นบูเด้ครับแบ็คซ้ายใช้เป็นคอเรส เซนเตอร์2คนใช้เป็นเคอร์เซนครับยืนคู่กับโฮปแลนด์ครับแล้วก็แดนกลาง2คนใช้เป็นลินเดย์ครับยืนคู่กับวานเอครับปีกซ้ายใช้เป็นแรนบัวครับปีกขวาใช้เป็นโจบักครับหน้าต่ำวันนี้ใช้เป็นสแมนครับส่วนหน้าเป้าใช้เป็นลาลินครับกองหน้าตัวเก่งของทีมครับลงล่าตะข่ายครับวันนี้ครับส่วนทางด้านทีมเยือนนะครับประกอบด้วยผู้รักษาประตูครับใช้เป็นเดรอนครับแบ็คขวาใช้เป็นเดสแมนแบ็คซ้ายใช้เป็นนิเซตครับเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นซอลเตนครับยืนคุมแนวรับนะครับแดนกลางวันนี้ใช้เป็นโจสเตนยืนคู่กับลักก้าครับแดนหน้า2คนใช้เป็นวัสเซนครับยืนคู่กับโมวาดครับโอ้โหชุดใหญ่นะครับสำหรับทีมเยือนครับ มาดูแฮนดิแคปกันครับเกมคู่นี้ครับเป็นฮีเรนวีนครับเจ้าบ้านเป็นต่ออยู่ที่ 1.0 นะครับเกมนี้มองดูแล้วครับไม่น่ารอดครับวิลเลียมทเวครับบุกมาเยือนฮีเรนวีนฮีเรนวีนได้เล่นในบ้านนี้ถือว่าแข็งแกร่งใช้ได้ครับวันนี้ตหมาแนะนำเชียร์ไปทางฮีเรนวีนดีกว่าครับต่อไปแล้วครับ 1.0 ครับไปที่สกอร์สูงครับคาดว่าจะยิงกันเยอะครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับฮีเรนวีนครับ ส่วนเกมคู่ถัดไปนะครับข้ามไปที่ลีกโปรตุเกสกันบ้างครับเป็นเกมระหว่าง AVS ครับเปิดบ้านรับการเยือนเอสโตรินครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา 02:15 น.ครับ มาดูตารางคะแนนกันก่อนครับเจ้าบ้านอย่าง AVS ครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 16 ครับแข่งไป 27 นัดครับมีอยู่ 23 แต้มครับชนะ 4 เสมอ 11 แล้วก็แพ้ 12 ครับส่วนทีมเยือนอย่างเอสโตรินครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 9 ครับแข่งไป 27 นัดมีอยู่ 36 แต้มครับชนะ 9 เสมอ 9 แล้วก็แพ้ไป 9 ครับโอ้โหเรียกได้ว่า 999 เยอะจริงๆนะครับมองดูจากตารางคะแนนแล้วก็เป็นเอสโตรินครับที่ดูดีกว่านะครับส่วน head to head ที่เคยเจอกัน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นฝั่งเอสโตรินชนะได้ 4 ครับแล้วก็เสมอไป 1 ครับเรียกได้ว่า AVS ไม่เคยเอาชนะเอสโตรินได้เลยนะครับเกมล่าสุดที่เคยเจอกันก็เป็นเอสโตรินครับเปิดบ้านเสมอกับ AVS ไป 0-0 ครับในเกมเลกแรกก็ทำได้แค่แบ่งแต้มกันไปคนละ 1 แต้มครับในเกมเลกแรกครับ ส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับมาเริ่มที่เจ้าบ้านอย่าง AVS ครับ 5 เกมหลังสุดพวกเขาชนะได้ 1 เท่านั้นครับแพ้ 3 แล้วก็เสมอ 1 ครับเรียกได้ว่า 3 นัดหลังนี่แพ้รวดครับฟอร์มเน่าสุดๆครับ ส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างเอสโตรินนะครับ5เกมหลังสุดพวกเขาชนะได้ 1 เช่นกันครับแล้วก็แพ้ 2 เสมอ 2 ครับฟอร์มไม่ต่างกันเลยครับสำหรับ 2 ทีมนี้ครับเกมล่าสุดก็เล่นในบ้านครับเปิดบ้านรับการมาเยือน FC ปอร์โต้ครับก็แพ้ไป1-2ครับสำหรับเอสโตรินครับทำให้พลาดแต้มอย่างน่าเสียดายครับเกมนั้นครับ ส่วนตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าลงสนามเขาสลับเจ้าบ้านครับผู้รักษาประตูใช้เป็นโอยูครับผู้รักษาประตูจอมเก๋าจากโคลัมเบียครับแบ็คขวาใช้เป็นตาวาเลสครับแบ็คซ้ายใช้เป็นอฟอนโซส่วนเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นเดเวนิสครับยืนคู่กับเทเลล่าครับแดนกลาง2คนใช้เป็นอาคูนเขาครับยืนคู่กับกรูปีกซ้ายใช้เป็นไพซอนครับปีกขวาใช้เป็นโรเปสหน้าต่ำใช้เป็นเฟอร์นันเดสครับส่วนหน้าเป้าใช้เป็นเนเน่ครับที่ซัดไป3ประตูครับ ส่วนทีมเยือนนะครับประกอบด้วยผู้รักษาประตูครับใช้เป็นโคโมโรครับเซนเตอร์แบ็ก3คนใช้เป็นอาวาโรครับเบเชอร์แล้วก็โบมาครับวิงขวาใช้เป็นปีน่าครับวิงซ้ายใช้เป็นอามาเรลครับกองกลาง2คนใช้เป็นเฮอร์โกรฟครับยืนคู่กับเซกาครับปีกขวาใช้เป็นเคสเตนครับปีกซ้ายใช้เป็นคาวาโยและหน้าเป้าใช้เป็นบาราอุยครับโอ้โหกองหน้าตัวหลักของทีมลงล่าตะข่ายเช่นกันครับ ส่วนแฮนดิแคปครับเกมคู่นี้เปิดมาครับเป็นราคาเสมอครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับแต่เกมนี้ครับตาหมานมองว่าเอสโตรินครับผู้มาเยือนครับที่ฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดที่เคยเจอกันมาครับพวกเขาชนะเยอะกว่านะครับเกมนี้ตาหมานเลยมั่นใจครับวันนี้เอสโตรินจะบุกมาไม่แพ้แน่นอนครับให้เชียร์ไปทางเอสโตรินครับราคาเสมอครับไปที่สกอร์ต่ำครับคาดว่ายิงกันน้อยครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เธอหวานเจี๊ยบครับเอสโตรินครับ มาดูเกมคู่สุดท้ายครับที่เราจะไปพูดถึงกันนะครับวันนี้ไปที่แชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับเป็นแบล็กเบิร์นโรเวอร์ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนมิดเดิลสโบครับทีมของไมเคิลคาริกนะครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลาตี 2ตรงนะครับ มาดูตารางคะแนนกันก่อนครับเจ้าบ้านอย่างแบล็กเบิร์นครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 11 ครับแข่งไป 39 นัดมีอยู่ 52 แต้มชนะ 15 เสมอ 7 แล้วก็แพ้ 17 ครับส่วนมิดเดิลสโบทีมเยือนครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 7 ครับแข่งไป 39 นัดมีอยู่ 57 แต้มครับชนะ 16 เสมอ 9 แล้วก็แพ้ไป 14 ครับดูจากตารางคะแนนแล้วครับแล้วก็เป็นมิดเดิลสโบครับที่ดูดีกว่าครับเพราะตอนนี้อยู่อันดับที่ 7 ครับส่วน head to head ที่เคยเจอกันมา 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นเจ้าบ้านอย่างแบ็กเบิร์นครับชนะไปได้ 3 ครับมิดเดิลสโบชนะได้ 1 แล้วก็อีก 1 เกมก็เสมอกันไปครับเกมล่าสุดที่เจอกันในเลกแรกครับก็เป็นแบ็กเบิร์นครับบุกไปชนะมิดเดิลสโบถึงบ้านเลยครับ1-0ทำให้เก็บ 3 แต้มไปได้ก่อนครับสำหรับแบ็กเบิร์นโลเวอร์ครับส่วนฟอร์มการเล่น 5 นัดหลังสุดของทั้ง 2 ทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้านครับแบ็กเบิร์นโลเวอร์ครับ5 เกมหลังสุดพวกเขาเสมอได้ 1 ครับแล้วก็แพ้ไป 4 ครับเรียกได้ว่าฟอร์มโคตรเน่าโคตรทุเรศครับเกมล่าสุดก็บุกไปเยือนพอร์ตสมัธครับแพ้ไป1-0ไม่มีแต้มติดไม้ติดมือกลับบ้านครับสำหรับแบ็กเบิร์นโลเวอร์ครับส่วนทีมเยือนอย่างมิดเดิลสโบครับ5 เกมหลังสุดครับพวกเขาชนะได้ 3 ครับแพ้ 1 เสมอ 1 ครับเรียกได้ว่าฟอร์มก็สลับไปดีสลับไปร้ายครับแต่เกมล่าสุดเขาก็เก็บชัยชนะมาได้ครับเปิดบ้านชนะออกฟอร์ดไป2-1ครับทำให้เก็บ 3 แต้มแล้วก็เปรียบความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นครับสำหรับลูกทีมของไมเคิลคาริกครับ ส่วนตัวผู้เล่นที่คาดการณ์ว่าลงสนามครับสำหรับเจ้าบ้านนะครับผู้รักษาประตูใช้เป็นเปียครับแบ็คขวาจะเป็นคาร์เตอร์ครับแบ็คซ้ายใช้เป็นโรเบโลครับเซนเตอร์แบ็กใช้เป็นบาสครับยืนคู่กับไฮยัมครับแล้วก็กองกลาง2คนใช้เป็นชาวิสครับยืนคู่กับทอนเซสครับปีกขวาใช้เป็นวูสโรครับปีกซ้ายใช้เป็นเบคครับหน้าต่ำวันนี้ใช้เป็นโดแลนครับส่วนหน้าเป้าใช้เป็นโอฮาชิครับเรียกได้ว่ากองหน้าตัวเก่งของทีมเลยครับวันนี้ครับ6ประตูครับที่ซันโวไปฤดูกาลนี้ครับ ส่วนทีมเยือนครับประกอบด้วยผู้รักษาประตูครับทาวเวอร์ครับแบ็คขวาใช้เป็นเดลสตีลครับแบ็คซ้ายใช้เป็นคอนเวย์เซนเตอร์แบ็กใช้เป็นโบเกสครับยืนคู่กับฮอสันครับแดนกลาง2คนใช้เป็นมอริสยืนคู่กับฮักกี้ครับปีกซ้ายใช้เป็นอาราสครับปีกขวาใช้เป็นแบซอลครับแล้วก็หน้าต่ำนี่ใช้เป็นอีนาโชครับส่วนหน้าเป้าใช้เป็นอีลิงจูเนียครับโอ้โหกองหน้าตัวหลักของทีมก็ลงเช่นกันครับสำหรับทีมเยือนอย่างมิดเดิลสโบครับ ส่วนแฮนดิแคปครับเกมคู่นี้เปิดมาเป็นราคาเสมอครับไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบครับเกมนี้ตะหมานบอกเลยครับว่าแบ็กเบิร์นโลเวอร์ครับไม่หมูครับเวลาเจอมิดเดิลสโบครับเกมนี้ได้เล่นในบ้านด้วยถึงว่าจะแพ้มาอย่างเดียวครับแต่ว่าถ้าเจอมิดเดิลสโบทีไรครับแบ็กเบิร์นโลเวอร์ชอบทำผลงานได้ดีครับเกมนี้แนะนำให้เชียร์ไปทางแบ็กเบิร์นโลเวอร์ครับลองไปเลยครับ 0.25 ครับเกมนี้ไปที่สกอร์ต่ำครับคาดว่าจะยิงกันน้อยครับบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโอ้เจอหวานเจี๊ยบครับแบ็กเบิร์นโลเวอร์ครับ ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ7คู่นะครับที่ตาหมานนำมาวิเคราะห์ให้นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับเกมคู่แรกครับเป็นเกมระหว่างเอาส์บวกครับเปิดบ้านรับการมาเยือนบาเยิร์นมิวนิกครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา 1:30 ครับให้เชียร์ไปทางเอาส์บวกครับลองมาเลยครับ 1.25 ครับไปที่สกอร์สูงครับคาดว่าจะยิงกันเยอะครับเกมนี้คาดว่าสกอร์จะจบที่บาเยิร์นมิวนิกชนะไป2-1นะครับเกมคู่ที่2ครับเป็นเกมระหว่างเจนัวครับเปิดบ้านรับการมาเยือนอูดินิเซ่ครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา 1:45 นาทีครับให้เชียร์ไปทางอูดินิเซ่ครับลองมาเลยครับ 0.25 ครับไปที่สกอร์สูงครับคาดว่ายิงกันเยอะครับเกมนี้จะจบกันที่2-2ครับเกมต่อไปครับเป็นเกมระหว่างราโยบาเยกาโน่ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนเอสปันยอนครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา 2:00 ตรงครับให้เชียร์ไปทางเอสปันยอนครับลองไปเลยครับ 0.75 ครับไปที่สกอร์ต่ำนะครับคาดว่าจะเป็นเอสปันยอนครับชนะไปได้2-1ครับเกมคู่ที่4ครับเป็นเกมระหว่างนีสครับเปิดบ้านรับการมาเยือนน้องครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา 1:45 นาทีครับให้เชียร์ไปที่นีสเจ้าบ้านครับต่อไปเลยครับ 1.0 ครับไปที่สกอร์ต่ำนะครับคาดว่านีสจะชนะไปได้2-0ครับพอดีคำครับคู่ที่5ครับเป็นเกมระหว่างฮีเลนวีนครับเปิดบ้านรับการมาเยือนวิลเลมทเวครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา 1:00 ตรงครับให้เชียร์ไปทางฮีเลนวีเจ้าบ้านครับต่อไปเลยครับ 1.0 ครับที่สกอร์สูงครับคาดว่าฮีเลนวีจะชนะไปได้3-1ครับส่วนเกมคู่ที่6ครับเป็นเกมระหว่าง AVS ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนเอสโตรินครับเกมคู่นี้เริ่มเตะในเวลา 2:45 นาทีครับเชียร์ไปเลยครับเอสโตรินราคาเสมอครับไปที่สกอร์ต่ำนะครับคาดว่ายิงกันน้อยครับวันนี้เอสโตรินจะบุกมาเฉือนชนะไป1-0ครับเกมคู่สุดท้ายครับคู่ที่7ครับเป็นเกมระหว่างแบ็กเบิร์นโลเวอร์ครับเปิดบ้านรับการมาเยือนมิดเดิลสโบครับเกมนี้เริ่มเตะในเวลา 2:00 ตรงครับให้เชียร์ไปทางแบ็กเบิร์นโลเวอร์ครับลองมาเลยครับ 0.25 ครับคาดว่าจะยิงกันน้อยครับเกมคู่นี้ครับ สกอร์ที่คาดนะครับจะเป็นแบ็กเบิร์นโลเวอร์ครับเอาชนะไปได้1-0ครับครบเป็นที่เรียบร้อยครับ7คู่ครับที่ทีเด็ดที่ตาหมานนำมาแนะนำให้นะครับบอกไว้ก่อนครับการพนันไม่มีคำว่า 100% นะครับให้ทุกคนตั้งสติก่อนสตาร์ทครับก่อนจะลงทุนอะไรครับให้เช็คดูดีๆนะครับส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีแนวทางเป็นของตัวเองนะครับตาหมานมีกลุ่มดีๆมาแนะนำนะครับเป็นกลุ่มฟุตบอลของตาหมานเองนะครับในกลุ่มก็จะมีฟุตบอลชุดโครงการฟุตบอลเดี่ยวฟุตบอลสดครับคอยแจกคอยเสิร์ฟทั้งวันนะครับบอกเลยครับว่าหน้าช่องนั้นเป็นแค่น้ำจิ้มนะครับของแท้ต้องอยู่ที่ในกลุ่มนะครับฟุตบอลสดพากันแตกยับยับครับเฮลั่นทุกวันนะครับและในกลุ่มเราก็ยังมีตัว VIP ครับตัวทีเด็ดตัวชัวร์ครับที่มีโอกาสเปอร์เซ็นต์เข้าสูงครับแจกให้ด้วยนะครับมีเฉพาะในกลุ่มเท่านั้นนะครับแล้วก็มีการประกันบอลตายให้ด้วยนะครับถ้าตัวชัวร์ครับที่ตาหมานแจกไปนะครับไม่สามารถทำเงินได้รุ่งเช้ามาสามารถเคลมเงินคืนได้เลยนะครับในกลุ่มนะครับก็จะมีกิจกรรมดีๆครับมีเสื้อฟุตบอลสวยๆครับคอยแจกให้สมาชิกในกลุ่มนะครับถ้าใครอยากได้ครับก็มาเข้าร่วมกลุ่มของตาหมานได้เลยนะครับย้ำนะครับการร่วมกลุ่มของตาหมานครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับสามารถเข้ามาร่วมได้เลยนะครับส่วนใครนะครับที่อยากเข้าร่วมกลุ่มของตาหมานนะครับให้ดูที่แอดไลน์นะครับที่ตาหมานปักหมุดไว้ใต้วิดีโอของตาหมานนะครับแอดเข้ามาได้เลยครับมาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกับเราครับมาอิ่มหนำสำราญไปด้วยกันนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมบอกต่อให้เพื่อนๆมาติดตามช่องของตาหมานสเต็ปแตกด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลทีเด็ดครับ7คู่ทุกๆวันนะครับที่ตาหมานนำมาเสิร์ฟให้นะครับวันนี้ก็คงจะเต็มอิ่มแล้วนะครับสำหรับข้อมูลครับวันนี้ตาหมานขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับวันนี้สวัสดีครับ